ต้อยติ่ง Channel
สวัสดีครับ 안녕하세요 กับพบกับช่องต้อยติ่งแล้วครับ ในที่สุดเราก็ดำเนินมาถึงการแข่ง mission ที่ สอง คือ Dual Position Battle นะครับ กับ แปด ทีมสุดท้ายแล้วก็จะมีตั้งหลายทีมที่น่าสนใจก็ทั้ง Tomboy L O L Man in Love Rush Hour อะไรอย่างเงี้ยครับ หลาย ๆ ทีม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะดูแล้วว่าทีมไหนอ่ะถูกใจช่องต้อยติ่งมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าชอบทีมไหนกันบ้างทั้งทั้ง แปด ทีมที่เหลือนี้ แล้วก็ไปดูกับทีมแรกกันดีกว่านะครับ ก็คือทีม Tomboy เพราะว่าเซนอยากดูมากๆ เพราะมีทั้งจางฮาว กอนอุกเอย แล้วก็ซองฮันบินนะครับ ไปดูกัน ก็มาเริ่มกับ Tomboy ดีกว่าครับ วันนี้เรามีเพื่อนมาด้วย <laughs> จะได้ไม่เหงานะครับ ไปดูกันกับ Tomboy คือ Tomboy อยู่ไหนนะ Tomboy โอเคเจอแล้ว ไปดูกัน Tomboy อยากรู้มากเลยว่ากอนอุกจางฮาวอะไรเงี้ยจะแบบซองฮันบินฮุยอะไรเงี้ยจะทำ stage ถึงขนาดไหน น่าจะมันทุกคนไปไปดูกัน อยากดูมากโอ้ว้าว
Yeah, tomboy, look at you.
เป็น beat ใหม่ทุกคน อุ้ยจางฮาวหล่อมากเฮ้ยจางฮาวเสียงเข้ากับเพลงนี้มากเลยทุกคน กีเกิลโอ้ยโอ้ยโอ้ มีการเปลี่ยนเนื้อร้องเลยทุกคน โอ้ยก่อนอุกหล่อจังเลยอ่ะ เฮ้ยหล่อมากโอ้ยจางฮาวเอาไปไปโอ้ย เป็น beat แบบอันนี้ก่อนทุกคนเรื่อยๆแต่ว่ามันเซ็กซี่อ่ะเท่ด้วยล็อกด้วยอ่ะว้าวโอ้ยจางฮาวหล่อมากก่อนอุกเกหล่อมากจางฮาวหล่อมาก ออร่าแบบจับมากเลยโอ้ยก่อนอุกก็หล่อเท่อะว้าวโอ้ยเวทดีมากว้าว โอ้ย จังหาวเก่งมาก Time to shine โอ้ยฮันบิน โอ้ยน้ำตาคลอทุกคนดีมาก โอ้ยก่อน ภูมิใจอ่ะไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรดีอ่ะทุกคน จะร้องไห้ โอ้ยจางห่าวเหรอเก่งมากหล่อมาก stage นี้จางห่าวชายมากเลยทุกคนแบบเหมือนเราเขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวโอ้ยฮันบินก็หล่อมาก ขอรวบรวมสติแป๊บนึงทุกคนหลังจากที่ดูมาเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้ยเสียงแบบไอ้นี่เลยอ่ะคือ เป็น stage ที่แบบว่าคงแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเราเรารอมาทั้งอาทิตย์แล้วใช่ไหมแล้วพอเราดูแล้วรู้สึกแบบตอนนี้แบบมันปลื้มปิ่มน้ำตามันคลอแล้วแบบทำดีทุกคนเลยแล้วก็มาไล่ทีละคนนะครับ นะครับมาไล่ทีละคนนะครับสำหรับคนแรกไล่จากฮันบินก่อนละกันฮันบินรู้สึกว่ารอบนี้มาในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะแบบว่าไม่ได้มีแบบว่าจุ๊บจุ๊บเหมือนครั้งที่แล้วมากแต่ว่าก็ยังแบบว่าคงเส้นคงวาแล้วก็มีมาตรฐานที่แบบว่าทำไว้เอาไว้ได้ดีสมกับการที่แบบว่าเป็น center ทุกคนแล้วก็การอยากจะชมฮันบินตรงที่ว่าฮันบินเสียงแบบได้โชว์พลังเสียงแบบสุดๆแล้วก็แบบว่ามี high นง high note คู่กับจางห่าวมี high note ของตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบได้โชว์ศักยภาพของการเป็นเออ vocal มาเต็มที่สำหรับคนที่สองก็มาของกอนอุกก่อนกอนอุกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนหนึ่งเลยที่แบบว่ามีความสามารถที่แบบ all rounder ทุกคนไม่ว่าจะร้องแรปเต้นแล้วก็มีการเปลี่ยนเนื้อแรปเนื้อแรปของ TOMBOY แบบในรูปแบบใหม่ด้วยทุกคนแล้วก็แบบว่าเนื้อเพลงด้วยนะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้มันเข้ากับเอ่อการแข่งขันในรอบนี้มากขึ้นในเนื้อในในในเกี่ยวกับเนื้อเพลงแล้วก่อนอุกคือแรปดีมากแล้วก็ตรงที่แบบว่าอะไรนะ cute น่ารักมากเลยอะทุกคน แบบว่า คือแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเราเชียร์มาตั้งแต่ต้นพอเห็นนี้รู้สึกมันภูมิใจแล้วมันรู้สึกมันตื้นตันทุกคนแล้วมันแบบดูแล้วแบบอยากจะร้องไห้แบบมันอินมากๆแล้วก็ มาต่อกับคนที่สามคือฮุยนะครับฮุยก็คือแบบว่ายังคงเส้นคงวาโชว์ศักยภาพออกมาได้เต็มที่แล้วก็ศักยภาพยังครบแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเป็นคนที่โชว์ศักยภาพมาได้ดีมากคือแบบไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วแต่ฮุยก็คือคงคงเส้นคงวามาตรฐานคือแบบ เราแบบไม่รู้จะเอาอะไรคือแบบฮุยครบทุกอย่างทุกคนคือครบรสแล้วก็มาต่อกับคนสุดท้ายครับจางห่าวรอบนี้ก็คือมาทั้งมีทางการแบบว่าปกติเราจะเห็นแค่จางห่าวในเมนในเรื่องของการร้องใช่ไหมทุกคนแต่ว่ารอบนี้เราได้เห็นแบบมีการแรปนิดๆด้วยแล้วก็แบบว่า มีความสามารถในคือรอบนี้ต้องขอชมเลยว่าจางห่าวแบบครบมากแบบว่าเหมือนใส่สุดอะมีทั้งแบบ high note แรปร้องเต้น ทุกๆอย่างออร่า charisma คือแบบสะกดมากแล้วแบบว่าตรงที่แบบ I'm the ตึ๊บ tomboy อะทุกคนคือแบบตรงนั้นอะที่เป็นท่อนของจางห่าวคือแบบว่ารู้สึกว่าเป็นภาพจำมากๆ แล้วก็แบบว่าตรงนั้นอะ shine สุดๆแล้วรู้สึกว่าเออว่ะจางห่าวจางห่าวมาแล้วทุกคนแบบว่าเดี๋ยวต้องแบบว่ารอบต่อไปรอบต่อไปต้องแบบรอช่วยรอเชียร์เป็นกำลังใจคอย support ให้จางห่าวครับสำหรับทีม TOMBOY เซนให้ไปกันที่ เก้าจุดห้า นะครับรู้สึกว่ามันมากๆแล้วก็มีการเปลี่ยน beat ใหม่ทุกคน คือแบบเปลี่ยน beat ให้แบบไม่ใช่แบบเป็น beat ต้นฉบับแต่ว่าเป็นมีการใส่แบบว่าเหมือนร้องช่วยกันประสานเสียงมีแบบว่าปั๊บแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโอเปร่าเหรอทุกคนก็ไม่ใช่เชิงโอเปร่าแต่ว่ามีการเขาเรียกว่าเซนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นการร้องประสานเสียง แล้วก็ทำมาได้ดีมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็อยากจะให้แบบว่าทีมนี้ชนะเราไป M Countdown มากเลยน่าจะสนุกนะครับสำหรับเซนก็อย่างที่บอกไปว่าให้ เก้าจุดห้า นะครับไปต่อกับทีมต่อไปดีกว่านั่นก็คือทีมทีมต่อไปคือไปดูกัน